แล้วทุกคนเนี่ยทุกคนในงานนะ คือแมนแมนทั้งนั้นเลยค่ะ แบบว่าเป็นลูกผู้ชายใส่เสื้อหนังฮาร์เลย์กันทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่
อันนี้พี่หน่งซื้อมาเท่าไหร่บอกเขาไปสิ
100 เหรียญ
แล้วเราจะเอาไปต่อยอดได้เท่าไหร่
<laughs> ก็แล้วแต่ครับก็ต้องมานั่งดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยราคากลางเท่าไหร่
อันนี้มันคือกุญแจเหมือนกุญแจรีสอร์ทใช่ไหมพี่
ใช่เมื่อก่อนผมเคยซื้ออันเนี้ยของเก่านะ อันละ1 เหรียญผมซื้อทั้งหมด 1,000 อัน ผมขายอันละ400 บาทคุณเอาเท่าไหร่ ถามว่าเจ๊งไหมอ่ะไม่มีใครรู้หรอกอาจจะดีก็ได้ถูกไหม
ครับ ใช่
มันมีอะไรที่คนทำแล้วคิดว่าเจ๊งอ่ะแล้วดีก็มีที่ว่าคิดว่าดีเจ๊งก็มีเพราะฉะนั้นเจ๊งไหมเนี่ยเราต้องห้ามกลัวเราต้องเตรียมพร้อมมีข้อมูลศึกษาแล้วก็ลุยเลย
สวัสดีเจ้า ประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะ ก็เป็นประเทศแห่งโอกาสค่ะ ที่สามารถจะเปลี่ยนชีวิตของคนได้นะคะ ถ้าหากว่ารู้จักขยันอดทน แล้วก็มองเห็นโอกาสนะคะ ที่คุณเนี่ยสามารถจะนำโอกาสตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นแหล่งรายได้ของคุณได้ค่ะ แล้ววันนี้นะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคนคนนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ยุ่งที่สุดคนหนึ่งเป็นคนที่ทำธุรกิจเยอะแยะไปหมดที่สุดคนหนึ่งที่เรารู้จักเลยล่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเราไปคุยกับเขากันว่าเขาเนี่ยทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญอาชีพไหนที่เขาทำแล้วได้เงินเยอะมากที่สุด วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเจอกับเขานะคะ นี่ก็คือตลาดกรมชลนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ ตลาดฮาร์เลย์ที่เขามาซื้ออะไหล่กันค่ะ feel มันเหมือนตลาดนัดบ้านเราไง ที่เขาเรียกว่าไงนะ มี <coughs> ของขายหลายชนิด ตัวถัง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับอะไหล่ของมอเตอร์ไซค์ค่ะเนี่ยฮะ ใช่ วันนี้เรามาหาพี่โหน่งที่นี่นะคะ เพราะว่าวันนี้พี่โหน่งเขามาทำอีกธุรกิจหนึ่งของเขาอยู่ค่ะ <laughs> นัดกันสกไกลเลยนะ นี่ก็จะเป็นพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์เราก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครที่มีความชอบด้านมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้น่าจะชอบมาก <laughs> เพราะว่ามันมีพวกอุปกรณ์แบบ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ บางคนอาจจะไปแต่งรถของเขาอ่ะเนาะ แล้วทุกคนเนี่ยทุกคนในงานนะ คือแมนแมนทั้งนั้นเลยค่ะ แบบว่าเป็นลูกผู้ชายใส่เสื้อหนังฮาร์เลย์กันทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วนะคะ คนที่มาเดินงาน แบบส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าไว้หนวดไว้เคราผมขาวแบบว่าเป็นแบบเท่ๆ Harley boy อะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่โหน่งชิปปิ้ง พี่โหน่งร้านดื่ม พี่โหน่งอะไรนะโหน่งแซนด์วิชเวียดนาม
ครับผม
โหน่งไหนอีกนะโหน่งมือกลองค่ะ ไม่รู้จะเรียกเขาว่าโหน่งไหนเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาอาชีพเยอะจริงๆค่ะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันนะคะตอนนี้ต่อของไปก่อน
โอเคครับได้
ได้ได้ <laughs> โหน่งในตำนานโหน่งร้อยอาชีพ
นี่ไม่มีถุงเหรอไม่มีถุงหิ้วเหรอ อันนี้คือ
ได้ อะไหล่ครับอะไหล่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
part ไหนอ่ะ
part ไหนครับเนี่ย
ปี 1971 ครับเป็น ที่บังแบตเตอรี่แล้วก็สำหรับ กระเป๋าหลัง
อ๋อคือถ้าหนูดูก็ดูไม่ออกอ่ะ <laughs> ว่ามันคืออะไร
ได้ไปลองเดินดูครับลองเดิน
ไปเดินเล่น
ได้ หาตังค่าขนมกลับบ้าน
คนรวยเขาเรียกอะไรนะ เขาบอกว่าคนรวยต้องตื่นเช้าใช่ไหมคะวันนี้ตื่นกี่โมงคะ
วันนี้ตื่นตี 5ครับตี 5
โอ้นอนกี่โมงคะ
นอนเที่ยงคืน
โอ้โหคนรวยเขานอนน้อยกันนะคะทุกคน
เพราะว่าตื่นเต้นมากที่มางานนี้ครับ
<laughs> ทำไมงานนี้มันพิเศษยังไงพี่
งานแรก ของผมด้วยงานแรกแล้วก็เป็นงานแบบงานที่จัดใน
อ่า
museum นั่นไง
อ่า
เห็นไหม museum มีรถเยอะมาก
ใช่ใช่มีทางเข้ามาเป็น museum เลย
แล้วก็ ผมชอบมางานนี้เพราะว่าคือหนึ่งอ่ะของถูกมาก
อ่า
ใช่ถูกกว่างานอื่นที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เป็นงาน local ของรัฐนิวยอร์กในเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือ
คือใช่ก็จะได้ราคาที่ถูกมากแล้วก็จะเจอแบบว่าลุงๆที่ขายของถูกอ่ะขายทิ้งหรือว่าแบบเหมือนเขาเจอใช่ไม่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างชิ้นเนี้ยก็แบบถ้า
อ่า ของในบ้านไม่ใช้แล้ว
eBay ก็หลายร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ได้มาเท่าไหร่
หมดเนี้ย100
นั่นน่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกระเป๋าแบบถูกมาก100
เนี่ย
เหรียญอะไรเงี้ยซึ่งเราขายได้ประมาณแบบ50,000 บาทไทยอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ฮะพี่ให้ผมขายด้วยได้ปะ
้จริงเหรอ
ใช่ใช่
เห็นไหม
ก็คือข้อดีของการมางานเล็กคือเนี่ยได้เจออย่างเงี้ยลุงที่ขายของแบบว่าแบบไม่ได้แคร์โซเชียลอ่ะขายตามใจกูอะไรอย่างเงี้ย
เออขี้เกียจจะไปสมัคร account จะไปขายไปโพสต์
ใช่ใช่ใช่
feel มันเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยเนาะพี่
ใช่ใช่ใช่ถ้าตาดีตาดีได้ตาร้ายเสีย
แบบว่า เนี่ยเขาถึงบอกว่าคุณต้อง มีไอเดียในการจะทำแล้วก็หาโอกาสนะคะถ้ามองเห็นโอกาสเนี่ยพี่โหน่งเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีเลยนะคะ
คือบางชิ้นก็ สามารถ ทำเงินได้ครับหลายบาทเหมือนกัน
เออ
ใช่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดวิชาความรู้จากพี่โหน่งกันนะคะ
ครับ ลองดูครับลองดู
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะพี่
เนี่ยเป็นออเดอร์ตามใบสั่ง
อ๋อ
มา
คือเจอพอดีเลยเหรอ
How much?
อ๋อ
Give me good price.
20, $25.
<laughs>
ว้าว
Can you 10? Since I bought your stuff.
I can't though. This is really actually like original stuff.
20?
20 I'll do. That's fine.
ว้าว
ได้ครับ
I know you
ได้แล้วครับ
ตามใบสั่ง
ตามไปสั่ง
guys like the same
เหมือนมาหาจิ๊กซอว์เหมือนกันนะ
อา
แล้วก็เนี่ย
$20, right?
ซื้อ20 เหรียญ
Yeah, you like the same shit we like, man.
แม่งที่ไทย โอ้โห
<chuckles>
Old shovel.
เสีย พกเงินไปช้อปปิ้ง
I don't know if I can break this. Hang on.
มาแล้วต้องช็อป
You got smaller bills by any chance? 20, 40, 60.
ครับ
ตามออเดอร์ลูกค้านะครับ
ตามใบสั่ง
คุณลูกค้าก็ได้ของที่ดี แบบเขาเรียกอะไรนะ ของแท้อะเนาะ
They went, I think, though.
ก็มีราคานะอันนี้ เป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่วางเหรอ
สำหรับคนใช่กระเป๋าข้างอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นรูเห็นไหม เนี่ย
อ๋อ ด้านข้างกันท่อใช่ไหม
ใช่ใช่ซึ่งร้านเนี่ยถูกมากถูกมาก
พี่ซื้อร้านนี้ไปเยอะยัง
ๆก็ซื้อครับหลายอย่างละใช่ใช่แต่มันก็ มีแตกบ้างอะไรบ้างเราต้องมา
ก็ไปเปลี่ยนหลอดได
ต้องหาของใส่อะไรอย่างเงี้ย
้ แล้วเวลาพี่ไปส่งลูกค้าพี่ต้องแก้ให้เรียบร้อยยังหรือ
ใช่ก็ต้องใส่เติมให้
อ๋อไปเติมฝา แล้วพี่จะไปหาฝาที่ไหนอะ
eBay บ้าง Facebook อะไรอย่างเงี้ย Instagram TikTok ทุกอย่างที่มันขายแล้วก็ต้องหาให้ได้
สุดยอด
เหมือนคล้ายๆปั้นอ่ะปั้นของ
เก็บเล็กก็ราคามันก็ต้องอัพขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ได้โครงมาละ20ไปซื้อกรอบซื้อไฟซื้อหลอดไปต่อเชือกไอไปต่อไฟอีก
ใช่
ถ้าต่อไม่ติดอีก
ได้ปัญหาสายไฟมันไม่ยากมาก
นี่ต้องมีความรู้ด้านการทำไอ้พวกนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ครับมีครับพื้นฐานนิดหน่อยได้ นี่มันอันมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่มันอันเล็กมันอันใหญ่ คนละปีกัน
อ๋ออันนี้คืออันใหญ่ แล้วทำไมพี่
อันยาวอันยาวอันเล็กคนละปีคนละปี
แล้วพี่ซื้ออันนี้ได้พอดีปีเลยเหรอ
ใช่ปีเลย
บ้าบอ หนูนึกว่ามันคือไซส์เดียวกันทุกอันเลยบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละปี
เนื้อคู่จริง
อาเจอของเหรอ
<laughs> คือไม่คือเราบอกพี่หน่งว่า อันนี้ไงที่พี่ซื้อมา พี่หน่งบอกว่าที่พี่หน่งซื้อมามันอันเล็กกว่า มันคนละปีกัน อันนั้นอันใหญ่กว่า บอกโหแล้วจะรู้ได้ไงว่าในปีไหนนะ พอดีเป๊ะ
อันนี้เลยเหรอ
นี่มันยาวนี่มันยาวปีใหม่
ไม่ ของพี่หน่งอันไฟยาว อันนี้ไฟเหลี่ยมเขาเรียกอะไรนะไฟรีกับไฟ
อ๋อ
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
เออ อะไรมาอีกนี่50 บาทเองเหรอเนี่ย
50 บาทเองนะ แล้ว eBay ขายประมาณ100 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย200อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาซื้อต่อลุงซื้อ3 ชิ้นก็ต่อเหลืออะไรก็ว่าไป
แล้วอันนี้ว่าจะกี่บาทพี่ว่าคิดว่า
ใน eBay ขาย200นะ
อา
ตอนนี้50ยังไม่ต่อก็30
50 แล้วแต่สภาพไงถ้าเน่าๆก็อาจจะ100 เดียวอะไรอย่างเงี้ยใน eBay นะ
พี่หน่งซื้ออันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนอันนี้พี่หน่งซื้อมาเท่าไหร่บอกเขาไปสิ
นี่ 100 เหรียญ
แล้วเราจะเอาไปต่อยอดได้เท่าไหร่
<laughs> ก็แล้วแต่ก็ต้องมานั่งดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยราคากลางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ขายราคากลางให้ลูกค้าเขาเหมือนไม่ถูกเอาเปรียบมากเกินไปอย่างเงี้ยก็ขายราคาแบบปกติอะไรอย่างเงี้ย
ขายราคากลางแต่เราได้มาถูกก็เป็นโชคของเรา
แต่เรามาเราก็มีค่าใช้จ่ายไงเรามีค่ารถค่าน้ำมันอะไรก็ต้องบวกไปตาม
ใช่
มารยาท อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องซื้อของอะนะ
ใช่ใช่
ค้าขาย
เนี่ยร้านนี้ถูกมาก
ร้านนี้ถูกมากค่ะ
ดูเขาแบบมันขายของแบบราคาไม่แพงเลย
อันนี้มันคือกุญแจเหมือนกุญแจรีสอร์ทนะพี่
ใช่เมื่อก่อนผมเคยซื้ออันเนี้ยของเก่านะ
อ่า อ่า
อันละ1 เหรียญผมซื้อทั้งหมด 1,000 อัน
อ่า
ผมขายอันละ400 บาทคุณเอาเท่าไหร่ แต่ว่าตอนเนี้
กำไร 11 เท่าอ่ะ
ยทำใหม่ละ
อ่า
ก็ไม่สวยเท่าอันเก่าละเห็นไหม
อ่า
ทำใหม่ขึ้นมาแต่เมื่อก่อนมันเป็นโรงแรม
ของแท้อ่ะ
เป็น กุญแจของโรงแรม
มันหนักก็หนักเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันพลาสติกเบาๆแล้ว
ผมซื้อเหมาเลย100 ชิ้นสมัยก่อน
โห
1 เหรียญ 1,000 บาท ผมขายได้เท่าไหร่ขึ้นคุณเอาแล้วกัน เห็นไหม
จะเรียกโหน่งอะไรดีล่ะคะทุกคน <laughs> นี่ก็คือขั้นตอนการเอาของกลับแล้วค่ะ
<laughs>
เวลาซื้อพี่โหน่งก็คือซื้อแล้วก็ฝากไว้ที่ร้านซื้อแล้วก็ฝากไว้ที่ร้านแล้วก็พอจะกลับบ้านก็ค่อยมาเอาทีเดียว นึกว่าซื้ออันนั้นอันเดียว แน่หมดเนี่ย100เหรอพี่ ตอนนี้เราอยู่กับพี่โหน่งแล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยสิครับ
ชื่อโหน่งครับโหน่งนิวยอร์ก
นี่
<laughs>
โหน่งไหลมาบล็อก
โหน่งส่งของโหน่งบาวบ็อกโหน่งร้านดื่ม
เป็นไงบ้างพี่อยู่นิวยอร์กมากี่ปีแล้วโอ้โหนับไม่ถ้วน
ตอนนี้คือประมาณ19 ปีแล้วครับ
โอ้โห
19 ปีแล้ว
เคยได้ยินมาว่าพี่เป็นคนที่ทำงานแบบเยอะมากๆแบบทำมาตั้งแต่แบบมาถึงอเมริกาใหม่ๆอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ตอนแรกก็มา
เล่าให้ฟังหน่อย
เรียนก่อน5 ปีแรกก็ปกติเลย ก็คือเรียนหนังสือตอนเช้าทำงานตอนช่วงเย็น
ค่ะ เหมือนนักเรียนทั่วไป
ใช่ทั่วไปก็เริ่มหาของขาย
ตั้งแต่เรียนตั้งแต่มาใหม่ๆเลยเหรอ
ตั้งแต่มาเลยคือก่อนมาก็ชอบอยู่แล้ว
ชอบพวกของเก่า
ก็ชอบของเก่าอยู่แล้ว ชอบของเก่าชอบบรรยากาศร้านอาหารที่เขาแต่งของด้วยของ antique ของวินเทจอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มการค้าขายไปในตัวแหละ
อ่าฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้พี่มีธุ รกิจอะไรบ้างที่ทำอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำร้านอาหารด้วย แล้วก็ทำบริษัทส่งของกลับไทย
อ่าฮะ
ในร้านอาหารมีชื่ออะไรบ้างพี่แล้วก็เป็นร้านขายอะไรบ้าง
ร้านอาหารมีแค่ร้านเดียวครับ ก็คือชื่อร้านว่า No Work Allowed
คือร้าน No Work Allowed ซึ่งเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ใช่
ขายอะไร
ร้านเนี้ยทำเพราะว่าทำวีซ่า
อ่าฮะ
E2
ทำวีซ่านักลงทุน
ใช่ก็คือทำให้ร้านเนี้ยมีเมนูน้อยๆ ก็คือทำตอนเช้าทำเป็นพวกอาหารเร็วๆครับแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยเวียดนามเป็นข้าวหน้าหมูหน้าไก่อะไรอย่างเงี้ยเร็วๆ
ครับ อ่าฮะ ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อต้องการเงินแบบคนอื่นเขา
ค่ะ
ทำเพราะว่าวีซ่า
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วตอนนั้นมันก็เหมือนมันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ละ
อ่าฮะ
ก็เลยมาเปิดตอนเย็นเนี่ยเป็นดนตรีแจ๊สที่เราชอบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ขายเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมา
อ่า
support ช่วงกลางวันให้มันอยู่รอด
อ่า
เอาเป็นว่าให้ร้านมันอยู่รอดปลอดภัย
ก็คือว่าหนึ่งร้านเนี่ยขายได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนยาวไปแบบดึก late night เลย
ใช่ เป็ นสองเมนูเป็นสองร้านอาหารในหนึ่งร้านเดียว
อ่าฮะ เหมือนเปิดร้านกาแฟตอนเช้าขายเหล้าตอนเย็น
ใช่ใช่ใช่เพราะเราไม่อยากทำร้านอาหารแบบร้านไทยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้ใช่ไหม อ่า
ใช่เพราะมันปวดหัววุ่นวายเรื่อง food cost เรื่องคนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหาทางให้มันทุกอย่างมันง่ายขึ้นสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
อีกอาชีพหนึ่งที่พี่ทำคืออะไรครับ
อาชีพส่งของครับ ส่งของคือส่งสินค้าจากนิวยอร์กไปไทย
อาชีพส่งของ จุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงอาชีพส่งของเนี่ย
จุดเริ่มต้นก็คือเราเป็นพ่อค้าแล้วก็ต้องการ
อ่าฮะ
save ต้นทุนก็เลยหาวิธีการที่ทำไงให้ทุนเราถูกลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ก็คือว่าจากที่ปกติเวลาซื้อของมาต้องไปส่งกับชิปปิ้งเจ้านู้นเจ้านั้นเจ้านี้
ใช่ใช่ใช่กลายเป็นว่าเราก็ต้องทำเอง
โอเคชื่อร้านอะไรนะครับ
Shop Brown Box
โอเค
ขึ้น insert
โอเค
ขึ้น insert ถ้าใครอยากส่งของอะไรใช้บริการได้นะครับ
ใช่ใช่
ส่งจากไทยมานี่ได้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่ได้ทำ
มีแค่นี่จากนี่
มีแค่นี้จากมีแค่อเมริกาไปไทยโอ้โอเคครับตั้งแต่พี่ทำชิปปิ้งมาเนี่ยเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับของที่ส่งยากมากที่สุดหรือว่าประสบการณ์อะไรที่มันแบบเคยผ่านมาแล้วบ้างไหมหรือว่า
ว่ายากๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับมูลค่าของเลย อย่างยกตัวอย่างเช่นคุณลุงคนนี้เขาเก็บพวกเครื่องเสียงทั้งห้องเลยลำโพงแผ่นเสียงอะไรเงี้ยซึ่งคุณลุงเขาจะ retire ที่เมืองไทย
ค่ะ
แล้วต้องส่งทั้งหมดเนี่ยกลับไปไทย
ไทย
ของพวกนี้มันพังแล้วลุงไม่ได้แคร์ลุงต้องการของพวกนี้ไปที่ไทย ก็เป็นความยากเพราะว่าเราต้องดูแลสิ่งของที่เขารักมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งแบบเขาไม่ได้แคร์เรื่องมูลค่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ของสิ่งนั้นอ่ะกลับไปถึงเมืองไทยอย่างสมบูรณ์ไม่หายไม่เสียหาย
ใช่ ใช่ใช่ไม่มีอะไร
มีอะไรที่ส่งมาแล้วบ้างเรารู้สึกแบบโหไม่เคยคิดว่าจะได้ส่งอะไรอย่างเงี้ยเลย
จริงๆที่ ก็มีเรือตกปลาแล้วก็มีเหมือน Airstream trailer ที่อยู่ที่แบบลากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อีบ้านรถบ้านอ่ะ
ซึ่ง รถอ่ะรถบ้าน
โหเท่อะ
แต่พวกเนี้ยต้องส่งข้างนอกตู้คอนเทนเนอร์ไง
อ่า
นอกตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นเรียกเป็นแบบ flat rack อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นขั้นตอนของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นดี
อ๋อ
ยากดี
อันนี้คือสิ่งที่มันยากเพราะว่ามันต้องอยู่นอกตู้คอนเทนเนอร์เพราะปกติแค่เราใส่เข้าตู้คอนเทนเนอร์ให้เต็มมันก็ปลอดภัยใช่แต่อันนี้มันอยู่ข้างนอกมันก็ตื่นเต้นเนาะไม่รู้อะไรไปโดนอะไรไหมวะ
ใช่ใช่ ใช่ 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 ยากยากก็มีค่าแพ็คมีค่าดูแลซึ่งแพงมากคือ2เท่าของตู้คอนเทนเนอร์
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่ทำโคตรเยอะเลยพี่เอาเวลาไหนทำอ่ะแต่ละอาชีพที่พี่ทำนี่แม่งใช้เวลามากเลยนะ
จริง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 ก็แบ่งเวลาครับแบ่งเวลาได้แบ่งเวลาได้
CEO ที่แท้
แบ่งเวลาได้
ตื่นตั้งแต่ตี 5ตื่นมาทำอะไรพี่
ตื่นตี 5ทำอะไรครับ
<laughs> ตื่นตี 5ก็คุยลูกค้าก่อนคุยลูกค้าที่ไทยเพราะเวลามันต่างกันฮะ
ใช่ใช่
คุยลูกค้าที่ไทยนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยวิ่งด้วยนิดหน่อยออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายด้วยนิดหน่อย <laughs> ใช่ใช่ครับประมาณนี้ครับนี่แหละ
โอ้ ยไปออกกำลังกายด้วย Health is wealth ว่ะ เฮ้ยดีอ่ะ ถามแล้วกันว่าพี่โหน่งมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมที่อยากจะทำในนิวยอร์ก
จริงๆโปรเจกต์ของผมปีนี้และปีหน้าอยากทำ food court
โอ้
เล็กๆเล็กๆ food court เล็กๆประมาณ6ห้องอะไรอย่างเงี้ย6ห้องเพราะผมเคยทำตลาดใช่ไหม
food court เอง โอ้โห ครับ
ทำตลาดแล้วก็รู้ว่ามันมีโครงสร้างยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากทำตอนนี้กำลังดูที่อยู่ครับ
อ๋อ ครับ
ดูที่แล้วก็ทำ research เรื่องการออกแบบภายในนั่นนู่นนี่ใช้อะไรบ้างเตากงเตาแก๊ส
เออเออ
hood เฮิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ความปลอดภัยมันน่าจะอันดับหนึ่งมาก
ใช่ใช่ก็
ๆ เลยที่นี่
ขอจองด้วยล็อกหนึ่งได้ไหมครับ
คือได้
โอเคครับ จับมือครับ
<laughs>
จองแล้วหนึ่งครับ
ก็คือแบบอยู่ช่วงของการศึกษาเรื่อง detail ต่างๆของโครงการอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นเขาความฝันเปิดร้านอาหารอย่างงู้นงี้ เปิด food court ไปเลยครับผม มาครับ ใครอยากจองเอาสักล็อกไหมครับ
แปลว่าเร็วๆนี้อาจจะมี food court ของคนไทย
ใช่ใช่ใช่
เออน่าจะแล้วก็รวมร้านอาหาร
ในนิวยอร์ก แล้วขอไปถ่ายอีกรอบ
ได้ได้ได้
เออได้เลยโอ้เป้าหมายใหม่สุดยอด ขอให้สำเร็จครับผม เอาพี่โหน่งอยากให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ว่าอาชีพไหนในอเมริกาเนี่ยที่พี่อ่ะคิดว่ามันเป็นอาชีพที่เออดีแล้วก็ได้เงินเยอะอะไรเงี้ยแบบมีอะไรแนะนำไหม
ผมว่าอาชีพหลักเลยคือร้านอาหารโชคดีก็รอดก็มีเงินมีทองก็คือมีเงินเลยแหละถ้ามันไม่ดีก็เจ๊งแต่ผมว่าทุกอย่างอยู่ที่ว่าทำสิ่งที่เราชอบมากดีกว่าที่เราชอบที่เราถนัดที่เรามีความรู้อ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ดีทุกอย่าง
โอเค แล้วถ้าอันนี้คำถามสุดท้ายแล้ว ถ้าพี่จะต้องเลือกอาชีพที่พี่ทำน่ะหนึ่งอาชีพ จากที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ย แล้วพี่จะต้องทำอาชีพเนี้ยไปตลอดเลย พี่เลือกอาชีพไหนคะ
ณตอนนี้นะครับผมเลือกอาชีพพ่อค้าค้าขายเหมือนเดิมเพราะเราชอบการซื้อขายเราชอบการออกไปนอกเมืองออกไปต่างรัฐอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไปเรียนรู้
ได้ไปเที่ยวสิ่งใหม่ๆ
อ่า อ่าฮะ
เจอสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยชอบการค้าขายมากกว่าใช่ ถามว่ากลัวไหมกลัวนะแต่ถ้าเรากลัวเจ๊งเนี่ยก็จะไม่เริ่มทำอะไรเลยไงพี่ว่าธุรกิจอ่ะมันมีความเสี่ยง
อืม
ถูกไหมแต่ว่าเราจะเสี่ยงไงให้มันรัดกุมไงคือหนึ่งต้องหาข้อมูลมีความรู้แล้วก็เตรียมตัวดีๆ
อืม อือฮึ
ถามว่าเจ๊งไหมอ่ะไม่มีใครรู้หรอกอาจจะดีก็ได้ถูกไหม
ครับ ใช่
มันมีอะไรที่คนทำแล้วคิดว่าเจ๊งอ่ะแล้วดีก็มีที่ว่าคิดว่าดีเจ๊งก็มีเพราะฉะนั้นเจ๊งไหมเนี่ยเราต้องห้ามกลัวเราต้องเตรียมพร้อมมีข้อมูลศึกษาแล้วก็ลุยเลย
อ่ะ โอ้ยอันนี้มีไฟเลย <laughs> รอรอเลย
ลุยลุย ลุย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 
โอเคครับก็หวังว่าวันนี้ทุกคนก็จะได้ความรู้วิชาจากอาจารย์โหน่งไปไม่น้อยนะฮะ
ลุย
ก็ขอบคุณพี่โหน่งมากเลยนะคะพี่
ครับ
ได้แรงบันดาลใจเลย
ไม่เอาอย่าลืมถามวันนี้หมดค่าช้อปปิ้งอะไรมอไซค์ไปเท่าไหร่ครับ
เออวันนี้หมดค่าช้อปปิ้งไปเท่าไหร่
วันนี้หมดค่าช้อปปิ้งไปประมาณ 30,000 บาท
30,000 บาทไม่สำคัญแต่ว่าพี่ว่าจะแปลงเป็นเงินได้เท่าไหร่
31,000 เหรียญ
ก็2 เท่าถึง3เท่า
และ
พื้นฐานเลยมาตรฐานทั่วไป
อ่า
ว้าว
ใช่ใช่ก็อาจจะได้ค่าน้ำมันค่าอาหาร
ค่าบ้านค่า <laughs> หนึ่งวันหนึ่งครั้ง
ค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือ ได้ค่าบ้านเลย
ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยเจ้า ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบว่าปาไปพออาชีพตี บอกฮู้ว่าเขาจะย่าอันอย่างกัน แล้วก็คนไทยย่าอันอย่างกันในนิวยอร์กมันกับปัจจัยแก่ร้านอาหารเนาะมันมีมากมายหลายอย่างเลย ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็คอมเมนต์กันมาเนอะเจ้า หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะส่งของอันอย่างจะได้หรือว่าจะมาเป็นอย่างเป็นนักดนตรีอย่างไอ้โนงก็ทักมาถามได้เจ้า ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Super Thanks
ขอบคุณครับพี่หนุ่มยัง
ขอบคุณครับ